เมื่อ 200 ล้านปีก่อน โลกยังคงปกคลุมด้วยป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่ม และเต็มไปด้วยสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของมัน ท่ามกลางเสียงร้องของสัตว์ป่าที่ดังสะท้อนทั่วพื้นที่ มีสองสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังเตรียมตัวเผชิญหน้ากัน King Kong ยักษ์ผู้ครองยอดไม้ และทีเร็กซ์เจ้าถิ่นนักล่าผู้เก่งกาจในดินแดนนี้ King Kong เป็นลิงยักษ์สูง 10 เมตร ที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกของป่าใหญ่ มันมีพละกำลังมหาศาล สามารถดึงต้นไม้ล้มลงได้เพียงการออกแรงเพียงครั้งเดียว อาหารโปรดของมันคือ ผลไม้สุกและพืชพันธุ์ต่างๆ ทีเร็กซ์เจ้าของฉายานักล่าราชาแห่งไดโนเสาร์ เป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร มีกรามทรงพลังและฟันคมเหมือนใบมีด มันต้องการแย่งชิงพื้นที่แหล่งน้ำที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในป่า ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ King Kong ใช้ดื่มและอาบ วันหนึ่งทีเร็กซ์เดินเข้าสู่ดินแดนของ King Kong มันคำรามเสียงดังก้อง เพื่อประกาศความเป็นเจ้าถิ่นของมัน King Kong ซึ่งอยู่บนยอดไม้ได้ยินเสียงคำรามนั้น จึงรีบกระโดดลงมาพร้อมกับทุบอกของตัวเองอย่างเกรี้ยวกราด เพื่อแสดงความพร้อมที่จะปกป้องพื้นที่ของมัน ทีเร็กซ์พุ่งเข้าใส่ King Kong ทันที มันอ้าปากพยายามจะกัด King Kong King Kong หลบหลีกได้ทัน และใช้กำปั้นอันทรงพลังทุบลงที่หัวของทีเร็กซ์เสียงดังโครมทำให้ต้นไม้รอบๆสั่นสะเทือน ทีเร็กซ์ที่ถูกกำปั้นของ King Kong ทุบหัวจนงงเงกลับคำรามเสียงลั่นด้วยความโกรธ มันสะบัดหัวแรงๆ เพื่อสลัดความมึนงงออกไป ก่อนจะใช้หางอันทรงพลังหวดเข้าใส่ King Kong King Kong ที่ไม่ทันตั้งตัวถูกฟาดจนเซถอยหลังไปหลายก้าว แม้จะเสียเปรียบชั่วขณะ แต่ King Kong ไม่ยอมแพ้ มันกระโจนขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้สูง และใช้ความว่องไวเป็นข้อได้เปรียบ King Kong ฉวยโอกาสดึงเถาวัลย์เส้นใหญ่และเหวี่ยงลงมาหวังพันรอบคอของทีเร็กซ์ แต่ทีเร็กซ์เห็นดังนั้นก็กระโดดหลบเถาวัลย์จึงไปพันต้นไม้แทน ทีเร็กซ์สบโอกาสพุ่งเข้าหา King Kong อีกครั้งด้วยความเร็ว มันใช้หัวชนเข้าที่ลำตัวของ King Kong จนกระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่ เสียงประทะกันของสองยักษ์ใหญ่ดังสนั่นป่า King Kong ที่ล้มลงรีบลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มันตะคบก้อนหินใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆและเขวี้ยงใส่ทีเล็กเต็มแรง ก้อนหินกระแทกที่ขาของทีเล็ก จนมันทรุดลง King Kong ไม่รอช้า มันกระโดดขึ้นไปบนตัวทีเล็กและพยายามกดมันไว้กับพื้น ทีเล็กดิ้นรนสุดแรงใช้กรามอันทรงพลังพยายามกัดใส่ King Kong แต่ King Kong ใช้มือจับขากรรไกรของมันไว้แน่น ทั้งสองต่างต่อสู้กันด้วยพละกำลังสุดชีวิต ราวกับไม่มีใครยอมแพ้ใคร การต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับป่าใหญ่แต่ยังสั่นสะเทือนไปทั่วอาณาเขต สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยต่างพากันหนีหายไปคนละทิศคนละทางทิ้งให้สองยักษ์ใหญ่เผชิญหน้ากันอย่างไม่มีใครหยุดยั้งหลังจากการต่อสู้ที่กินเวลานาน ทีเล็กถอยกลับไป King Kong ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าใหญ่ มันมองไปรอบๆเห็นต้นไม้ที่หักโค่น และดินที่ถูกขุดขึ้นจากแรงปะทะ King Kong สูดลมหายใจลึกและทุบอกตัวเองเบาๆเหมือนประกาศชัยชนะให้ตัวเองฟัง แต่ในความเงียบสงบนี้ มันก็รู้ดีว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบสิ้น ทีเล็กยังคงเป็นภัยที่น่ากลัว และวันหนึ่งมันอาจกลับมาท้าทายอีกครั้ง เพื่อเตรียมพร้อม King Kong เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของมัน มันสร้างรังบนยอดไม้ที่สูงขึ้น และลึกเข้าไปในป่าที่ปลอดภัยกว่าเดิม นอกจากนี้มันยังสำรวจพื้นที่ใหม่ๆที่อุดมสมบูรณ์เพื่อหาแหล่งอาหารเพิ่มเติม และลดการพึ่งพาพื้นที่เดิม แม้จะถอยกลับไปแต่มันก็เฝ้าคอยเวลาที่เหมาะสม มันรู้ดีว่าการเผชิญหน้าครั้งหน้ามันต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ ศึกในป่าใหญ่ระหว่าง King Kong และทีเล็กไม่ใช่แค่การแย่งชิงพื้นที่หากิน แต่เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของแต่ละฝ่าย ในโลกที่โหดร้ายและเต็มไปด้วยการแข่งขัน การเอาตัวรอดไม่ใช่เรื่องง่าย และความขัดแย้งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้อคิดจากนิทาน การเตรียมพร้อมและการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง ชัยชนะในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความท้าทายใหม่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง King Kong ปะทะไดโนเสาร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ